เออเอาเตะเตะขามา
อุ๊ย
เตะขามา เตะขา
ว่าดีใจใหญ่เลย
เตะขาแล้ว เตะ
เอาเจ็บเป็นนี่มา
ว้า เตะขามาไปนะ
เตะขาให้เบิ้งแน่แล้วแล้ว
เตะขาให้แม่ดูหน่อยเลย เตะ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เอาเตะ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  เตะเลยสิ เตะ เตะ ว้าว
ครั้งแรกนะนี่ครั้งแรกของน้องไอรินเลย น้องไอรินเพิ่งจะมาสระ มาว่ายน้ำครั้งแรกเลย
นี่พ่อเป็นครูสอนว่ายน้ำลูกต้องเล่นน้ำเป็นสิใช่ไหม
บอลดูบอล
เอาเตะ
ดูบอลไปไหน
ลูกบอลอยู่ห้องนู่นน่ะสีเหลืองนะเอาเตะ เตะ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 ตุ้ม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 ดูตุ้ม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  เอาตุ้มตุ้มตุ้มนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ไอรินกำลังสิไปว่ายน้ำจ้าวันนี้สิพาไปเบิ้งน้องไอรินว่ายน้ำเนาะ ไอรินสิไปเล่นน้ำต้อมแต้ม สบายดีหรือยัง สบายดี สบายดี
มา
รถมาแรงนะ
เอา ตกมา ตกมาตกมา
รถมาเลย
เอา
เอา
ตกมาเลย เอา
เอา
ตกมาแรง
รถมาแรงเลย โอ้เนาะบ้านหลังสีส้มสีส้ม
โอ้ อี ไปไหน
ฮะ
อีไปไหน
ลินไปว่ายน้ำค่ะ ลินจะไปว่ายน้ำค่ะ
อีดูไหน
ฮะอยู่นี่ไง น้ำไม่ลินตก
ไม่ นะไอโด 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 นะ
น้ำไม่ลินตก
อีชิวไปไหน
ไปสระว่ายน้ำ
มาจากว่ายน้ำ
ไอรินมาสระว่ายน้ำว่ายน้ำลุกดิกลุกดิก
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
กระดึกกระดึก
กระดุกกระดุกกระดุก
กระดึบกระดึบ เป็นกระดึบกระดึบ เป็นกระดึบกระดึบ
ดุกกระดึก
เป็นกระดึบเอาเอาเอา
ฮะ ฮะไปสิ ไอรินพ่ออยู่ด้านโน้นน่ะลูก มียุงนะ <laughs> ว้าไอรินมาสระว่ายน้ำโน่น เห็นไหมน่ะเด็กกำลังเล่นน้ำอยู่
ไป
อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำที่พ่อน้องไอรินทำงานอยู่เนาะทุกคน ไอรินมานี่แล้ว ไอรินมานี่แล้ว โอ้ไอรินดูพี่เขาว่ายน้ำนี่ จ๊ะเอ๋สนุกไหมครับ โอ้
ใส่เสื้อไหม
ไอรินเปลี่ยนชุดแล้วลูก
เสื้อเล่นน้ำที่แล้ว ถอดชุดเลย
ไอรินว่ายน้ำนะวันนี้
ถอดชุดคลุมมาขึ้น อ่ะเอาเท้าอ่ะ เอาใส่แขน
ใส่แขน ใส่แขน
ใส่แขน
จ้า โอ้ไอรินจะเล่นน้ำ
ใส่แขน นี่ลูกปลา
ไอรินใส่ว่ายน้ำแล้ว อู้ อย่างเท่เลย ใส่แว่นด้วย ใส่แว่นด้วยค่ะ โอ้โห ไหนหันมาสิ
จับมาสิ
ไอริน ไอรินมาว่ายน้ำ วันนี้น้องไอรินมาว่ายน้ำค่ะ ยังว่ายไม่เป็นนะ แต่มาเล่นซื่อๆ มาเล่นน้ำซื่อๆ ต้องฝึกก่อน แต่เขาจะมีสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ นู่นตรงสีฟ้าเข้มๆ สีน้ำเงินเข้มๆ นั่นเป็นสระเด็ก ส่วนตรงใหญ่ๆ นี่เป็นของผู้ใหญ่ ตรงนี้จะลึกนะ มีเด็กเล่นอยู่ ไอรินล้างตัว
มาเล่นน้ำเล็กแล้ว
ไปแล้วน้องไอรินไปเล่นน้ำแล้ว
ไปเลย ตึ้ม นี่นะมาแล้วเนี่ยมาเล่นกับเพื่อนเลยนะ มาแล้ว มาแล้วไปเดินไปหน่อยหน่อยเพื่อนกระโดดแล้ว เดินมาเดินมา เดินมา เดินมา
ไอริน
เดินมา
ไอเอ อุ้ย ไอรินเดินไปเลย
เดินมา
<laughs> ขำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาเปล่าดิ เปล่าดิ เออนี่อาบน้ำเฉยอะไรเดี๋ยวไปบายแม่ที่บายบายแม่ที่บาย
ไอรินบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาไปเองเอาไปเองอ่ะ เอา จับเองนะเอาเดินเองโอ้ยล้มแล้วล้ม มาลงมาแล้วมาเล่นกับเพื่อนนี่เร็ว มาแล้วมา
เป็นไรอ่ะ
เอาจับขอบตาเตะขาก่อนเลยมา
มาเตะขาเร็วลูกเตะขา
จับ มาตี ตีขาตีขาเร็วเตะเตะเตะแบบนี้ก็มังอ่ะเตะเอาเตะแล้ว
อีอี เตะขาเร็วลูก
เตะตุ้ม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 เตะเตะ เอาเร็วเตะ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  เตะหนึ่งสองสามก่อนดิ เตะก่อน พี่เขาเล่นเห็นไหม พี่เขาเล่นนะ เห็นไหม โอ้พี่เขาเล่นนะ มาแล้วมาเล่นใกล้ๆกันนี่แล้ว มาแล้ว เล่นกับเพื่อนหน่อยดู ชื่ออะไรนะ นู่นน่ะ เงินในตะวันดิ
หนาวแล้ว อุ้ย
โอ้น้อง หนาวแล้วนะ
หนาวแล้ว
น้องหนาวแล้วนะ หนาวหนาว
ขำ ยังอยากลิ้นอยู่บ่จ๊ะค่ะ
อยากเล่นอยู่ ฮะ เอาเดินเอาเดินเอาเดินมา เอาเดินมา เอาเดินมาเร็ว เอาเดิน เอาเดินมา
ไอริน
โอ้ยหัวเราะ
ไอรินหัวเราะ
เดินมา
ไอรินชอบใจเลย
เอาเตะขา เอาเตะขาเร็วเอาเตะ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  ไป เอาเตะเตะเร็ว เอาเตะเตะขาตุ้ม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 
มาเร็วๆมา
เอาเตะขาตุ้มตุ้มเร็ว เอาเตะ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  เตะเตะ เอาเตะเตะ เตะแล้วที่เตะตุ้ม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  โอ้นี่มาเร็วรีบขึ้นแล้วนะเห็นไหมนะ
ขึ้นแล้ว
น้องรีบขึ้นแล้วนะ น้องหนาวแล้วเอาเตะก่อน อ้าว นี่ ว้าว เออลินเล่นน้ำโอ้แม่ โอ้จ้ะ
จ้าเอ๋
โอ้จ้ะ
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม
สนุกไหมถามดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
เอาว่ายน้ำสิว่ายเป็นหรือเปล่า
โอ้น่ะ น่ะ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 ดูน้องอาบน้ำนู่นน่ะนู่นน่ะน้องดำน้ำได้เลยนะเห็นไหมน่ะลาดหัวแล้วเนี่ย
ลาดหัว
เออเก่งแล้วน่ะน่ะน่ะ
โอ้ ลาดหัวเลย
เดี๋ยวลินก็ลาดหัวมั่งฮะ เดี๋ยวลินดำนะ ฮะ
ยังบ่ล้างหัวบ่
ยัง จะเล่นในกำมัง
ลาด ลาดลาดอยู่แต่เพิ่นแบบอันนั้นนะเพิ่นยังเฮ็ดอันบ่เป็นบันได
เอาจับขอบตาแล้ว จับขอบตาเตะขาที่
เตะขาเร็วลูก
ใส่แว่นใส่แว่นแล้วเนี่ยเห็นไหม ว่าเดี๋ยวพ่อจะไปไหว้ สักรอบนี่
เอา
วาย วาย วายดูนะด้วย
ไหว ไหวไหว
แม่อยู่ใกล้ลิน วันเสาร์ก็ติดสอนแล้ว
ไอริน
มาดิมานี่นี่
ไอรินจ้า
อาทิตย์ยืนดิไปตรงมันลื่นไปตรงมันลื่นยืนยืนยืน ไม่ให้จับ ไม่ได้เอาตัวที่รัดแขนในห้อง อะ
ดูภาษาเล็ก
เอาวันนี้ไม่มีใครสอนนะเนี่ย
จะมีเด็กมาอยู่
ก็บอก เอา
นั่นเลี้ยวมานี่หน่อย
เอาลินเตะขา อ๋อ เอาเดินมาเอาเดินมา เอาเดินมาไม่อยากจับก็เอาเดินมา
ไหน
เอาจับจับจับ เอาจับจับไม่จับจมนะไม่จับจมนะ
โอ้ยไอรินมันน้ำลึกนะ น้ำลึกนะลูก
ไม่จับจมนะ
ให้พ่อจับด้วย
พอจับนี่เนี่ยเอาเตะขา
เตะขาแล้วลูกเตะขา
เตะขาเอาเตะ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  เตะเตะเตะเห็นไหมยืนไม่ถึงเนี่ยเอามาเลยเอามาไกลแล้ว
อุ้ย
เตะเอาเตะ
เตะขาก็เป็น
เอาเตะขาไปเร็ว
เตะขาก็เป็นครั้งแรก
เอา
ครั้งแรกของน้องไอรินนะนี่ ที่มาเตะที่มาว่ายน้ำนี่
เอาเตะเตะเร็วเตะเร็ว เตะเร็ว เอาเตะเร็ว ไม่ลงไปไม่ได้แล้วลงปล่อยจมแล้วเนี่ยลงปล่อยจมเลยเนี่ยปล่อยจมขายืนไม่ถึงเห็นไหม ขายืนไม่ถึงนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ยโอ้น่ะยืนไม่ถึงเนี่ย เอาเตะ
น้ำลึกนะลูก
โอ้นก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 เลย เอาเตะเตะ เตะเตะ เตะ
อ่ะเดี๋ยวจะส่งให้อาช่อดูนะ อ่ะนะไอรินหนึ่งสองไอรินถ่ายให้พี่ชโนดูหน่อย
อาลิน อาลิน อาลินเตะเลยอาลินเตะขาเลยเอาเตะขาพิจารณาดูเร็วเอาเตะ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 เร็วเตะเร็วเตะขาแล้วเร็ว ก็ต้องไปเอาห่วงยางมารัดแขน
อยู่ไหน
ห้อง
เดี๋ยวเอาให้
นั่นใหญ่
อ้าว
อยู่ตะกร้า เอาที่ลอยเนี่ยเอาลอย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 เอา
<laughs> เป็นอะไร
จะให้ปล่อย จะให้ปล่อยเอาที่เอาปล่อยจบเลย
รู้จักบ้วนออกอีก อุ๊ยไอรินดูพ่อทำนะ
นี่ อ๋อเตะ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 เร็วเตะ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 เส่งให้เจสโนดูดิ บอกให้เจสโนดูหน่อยเจสโนมาเล่นน้ำแล้วบอกไง บอกเจสโนมาเล่นน้ำแล้ว
ชัดตรงนี้ทำไมใสดีอ่ะ
เอาภาษาใหญ่เอาเตะเตะ
ไม่ กล้องไหม
อ๋อ เดี๋ยวนี้จับไว้
อ๋อมันเนี่ย
ฟองฟ้านี่จับบนนี่จับบนนี่เดี๋ยวจมเดี๋ยวจมเดี๋ยวเอาเตะขาเร็วให้พี่เจสโนดูหน่อยเร็วเอาเตะ เตะ
ไอรินเตะขาให้ดูหน่อย
เอาเตะขาดูหน่อยนะ
เตะขาให้เบิ้งแน่แล้ว
เตะขาแม่ดูหน่อยเอาเตะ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  เอาเตะเตะเตะ จับ จับไว้ เอาบูน บูน บูน บูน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 เร็วเตะ เอาเตะ
อุ้ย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 
เอาเตะ เอาเตะเตะเร็ว
อุ้ย
อะ
นั่ง
นั่ง นั่งไหนนั่งบนโฟมเหรอ นั่งบนโฟม นั่งบนโฟมห้อยขาลงมา เอานั่งบนโฟมเลยลอยทุกป่องเลยเนี่ย
ลอยตุ๊บปอง
ลอยทุกป่องเลยเนี่ยอร่อยลอยอร่อยลอยกระทงเลย ลอยกระทงเนี่ยเอาลอยกระทง
กลัวตก
เอาจับไว้จับไว้ จับไว้
จับแน่นๆนะลูกอย่าปล่อยนะ
จับไว้ ปล่อยจมเลยนะ
อย่าปล่อยนะลิน
ปล่อยจมเลยนะจับงี้
จับดีๆนะ
มันนั่งไม่ได้เตะเอาเกาะไว้เอาเกาะไว้เนี่ยเกาะไว้งี้ เกาะไว้ เอาเกาะไว้ ไม่นั่งหรอกนั่งเอาเตะขา เตะขามา
โอ้ยปานเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วนี่เนาะ
เตะขามา เตะขามา
โอ้ย
นั่งไหนเอา นั่ง
ปานกับเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วนี่ เพิ่นยังว่ายบ่เป็นอยู่หากครั้งแรก
นั่ง
เพิ่งจะมาสระ เพิ่งจะมาลอยน้ำครั้งแรก
ซุปโม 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 นี่ เดี๋ยวให้แม่มันลงมาจับด้วย
เอ้าแม่ก็จมสิ
นี่ ฮะ น่ะดูพี่เขาเตะเลย
ไอรินว่ายไปแล้วมาสอนแม่ด้วยนะลูก
เอาจับขอบตาไว้เอานั่ง เอานั่งนั่นน่ะโอ้น่ะ นั่งเอา เอานั่งขี่ นั่งขี่โฟม นั่งขี่โฟม โอ้โอ้โอ้ โอ้เอาจับขอบแล้วเอาเตะเตะขา
เตะขาหน่อยลูก
เตะขาแล้วจับสองมือเตะขา
ไอรินเตะขาหน่อย
โอ้ยยังไม่ถึงนะเนี่ยโอ้
น้ำลึกนั่นน่ะลูก
ลึกนะ
ไอรินยืนไม่ถึงนะลูก
เล่นยังไม่ถึงนะเอานอนกอดโฟมไว้
กี่เมตรนี่
เอานอนกอดโฟมอ่ะ
กี่เมตรนะ
เมตร30
เมตร30
นอนกอดโฟมไว้อ่ะนอนกอดไว้กอดไว้กันเนี่ยกอดไว้ นอนนอนเลยนอนเลยนอนกอดโฟมเนี่ยอ่ะนอนกันไว้นอนไว้ นอนไว้อ่ะนอนไว้กอดไว้กอด อันนั้นเอานอนที่เอานอนเลย เอานอนกอดไว้เอานอนกอดไว้เอานอนเลยเอานอนจับไว้ นอนไว้ดินอนดูตรงนี้ เอาดิเอา นอนที่นอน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 เตะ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  เตะเตะเตะ
เป่าน้ำจิ
เอา เอา เอาเป่าเอา เล่น เอามุบโมมุบโมมุบโมเลย
ได้
โฟมไป โฟมไป โฟมไปจับ
ไปจับ
โฟมไปจับอ้าวแล้วก็เตะขา ไปเดี๋ยวพอจะพาวิ่งชิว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 เราใส่ฟินก่อน ใส่ฟินก่อน
อินเนี่ย
เอาวางก่อนนะน้องเตะขาโชว์พุงแล้วเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มา ทีนี้ไปตรงกลางเลยจับนี้ จับนี้นี่จับนี้ เอาจับนี้เอาลงมาปุ๊บตุ้มไป บึนบึนบึนเตะขาด้วย เตะขาด้วย บึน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  เตะขาด้วยเตะขาไปเตะเร็ว เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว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 เอา ไป ตึ้ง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  เร็วเตะขาด้วยดิ เอาเตะขาด้วย เตะขาด้วย เตะขาด้วยอ่ะลอยแล้วเตะขาด้วยอ่ะ บืนอุ้ยปลาอะไรลอยนะเตะเตะเตะ เตะ เป่า จะกินน้ำเตะ เอา ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อเอา ตื้อตื้อจับ โอ้ เโดนเลย เอา เอา ตื้อเอาที่ ไม่ได้หนิ ตื้อ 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 จุ่ม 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 โอ้ยเมื่อยขาแล้วเว้ย ว้าว
ไอริน ไอริน
บ๊ายบายแม่ที่ บ๊ายบายแม่ที่ ไปไป ลงไม่ได้
นั่ง
ฮะ
ไอริน
นั่ง
นั่งสบาย
นั่งสยาย อันนั้นมันโฟม นั่งบนโฟม
แม่นั่งนี่ได้ป่ะเนี่ยหักปะ
ได้ ฝนตกก่อน
เหมือนฝนตกเลยอะ
ฝนตก ตื้อตื้อตื้อ ฝนตกก็ ไปเล่นในตะข่ายหน่อยปะ ไปให้ตะข่ายปลาน้อยหน่อย เออ เฮ้ยไม่ถ่ายเนี่ย
ตรงนี้นะคะเป็นลึกเมตรกว่า ตรงนู้น ไม่ถึงเมตร ตรงนั้นเป็นสระเด็ก ตรงที่น้องอลินกำลังจะไป เป็นสระเด็ก <laughs> อะไรเนี่ย อลินบอกอะไรเนี่ย จ๋าแม่อยู่นี่ลูก ฝนตกแล้ว
ฝนตกไม่เป็นไรทักทายมี กี่โมงแล้ว6 โมงยัง
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วเดี๋ยวนี้ก็พอแล้ว6 โมงก็พอแล้ว
ยังอีก30 นาที
เออ6 โมงก็กลับ พวกนี้จะสองจะมา
เอ้า
โอ้ยอย่างนั้นเป่า เอาเป่าดิ ยึดอะไรอย่างนี้เนี่ย อย่ากินน้ำสิอย่ากินน้ำเอาจับโฟม <laughs> จับงี้อ้าวไป เหยียดขามาที่ เอออย่างนั้นนะ เอาเตะขาด้วย เตะ
ตอนนี้ก็ฝนตกแล้ว น้องไอรินก็บ่อยากเมื่อเลยทุกคน ยังอยากเล่นต่อ
เออ
มืดมืดฝน มื้อนี้ฝนตก <laughs> ฝนตก น้องไอรินยังอยากเล่นอีกอยู่ เล่นได้บ่โดนปานใดซับ เดี๋ยวมื้ออื่นยังพาน้องไอรินมาอีก มื้อแรกของน้องไอรินแล้วก็ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกเลยน้องไอรินเนาะ
กินเต้ากินเต้า
ม่วน นานม่วนบ่ ม่วนบ่เล่นน้ำเอาละเนาะพี่น้องกะ บ๊ายบายส่ำนี้ก่อนเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไอรินบ๊ายบายหน่อยจ้า
กินเต้า
บ๊ายบาย
กินเต้า
หิว